สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง อยู่กับเรานะคะในช่องพาตูลูช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะคะ อี พี นี้เปิดมาก็ เจอเห็ดนะคะ นี่วันนี้วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศหนีนา หนีนาหนีภารกิจมา เก็บเห็ดพี่น้อง เดี๋ยวจะให้ดูนี่นี่ตรงนี้นะคะ ทุกท่าน นี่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 เห็นไหม มีใครเห็นไหมนี่นี่นี่ โอ้ยรุ่นด้วย เก็บก่อนเก็บก่อน มือหนึ่งถ่าย มือหนึ่งเก็บ โอ้อย่าพูดเสียงดังเดี๋ยวคนก็ได้ยิน
ได้ยินแล้ว
<laughs> ได้ยินแล้ว วันนี้เรามาเก็บเห็ดนะคะกับย่าบิน ลุงเลน นี่นะคะ อือ
เน็ตตัวแล้วบนในได้นอนนะ
ไม่เห็นใช่ไหม
อืม
นี่เห็นไหม นี่ ย่าบินบอกว่าเข้ามาแล้วเมื่อกี้
ไม่เห็น
แต่เขาไม่เห็นนี่แต่เราเห็นนี่ อันนี้เป็น เห็ดขมนะคะพี่น้อง ไม่ใช่เห็ดปลวกไม่ใช่เห็ดอะไรนะเห็ดขมนี่คือดอกใหญ่ เอ้ยเอ้ยเออดอกนี่ โอ้กำลังสวยๆเลยนี่ดูอะ
โอ้
นี่
เรามองจากทางนี้มองไม่เห็น
เจ้าไม่เห็นใช่ไหม
ฮะ
เจ้ามองไม่เห็นใช่ไหม
อืม
นี่อีกนะคะนี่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  นู่นนู่น ใบ ใบไม้มันบังอยู่
บัว
เดี๋ยวเราขอ๊
เอะ
เก็บใส่ตะกร้าก่อนนะคะทุกท่าน เดี๋ยวค่อยไปดูอีกเป็นจุดๆไปนะคะไหนของยาบินได้เยอะขนาดไหนแล้ว
ได้ได้ได้หนึ่งแกงแล้ว
ได้หนึ่งแกงแล้วนะคะได้คนละหนึ่งแกงแล้วนะคะ ตามไปค่ะไปเรื่อยๆค่ะตรงไหนเยอะๆเดี๋ยวจะถ่ายให้ชมนะคะ
ตรงนี้เยอะเลยมามาเร็วเร็ว
โอ้ โห จะเยอะขนาดไหน พ่อแม่พี่น้อง โอ้ยโอ้ยติดป่า แต่เราก็ได้ไม่น้อยเหมือนกันนะคะทุกท่านนี่เกือบจะเต็มตะกร้าเหมือนกันนี่
อันนี้ยังยังอันนี้ยังเหลือเยอะตะกร้ายังว่าง
ฮะ ของเจ้านะ
โอ้
นี่ ของก้อยนี่เกือบเต็มแล้วได้ นี่
ไม่ได้ว่าเสียงดีนะ
ไหน ตรงไหนเต็มลุง
นี่นี่ตรงนี้
โอ้ทางนู้นบ่ ไหนไปดูเถอะ ลุงบอกว่า เห็นเต็มเลย ทุกท่าน
นี่นี่เฮ้ยซ้ำได้ไหม
โอ้เต้นเต้นเลย
เลยเลยก็แล้วนี่
โอ้โอ้โอ้
นี่สวยๆเลยนี่
โอ้โอ้ โอ้อย่าตีลังกา ไหนไหน
นี่ นี่สวยๆนี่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 นู่นนู่น
ตรงนี้มีไหมตรงนี้
นู่นนี่
โอ้
นู่นสวยๆเลยนู่น ทางนู้นก็เต็มทางนู้น
ทางไหน
นี่นี่ทางนี้ก็มีนี่คุณจอกตัวข้างๆตัวเปียตัว
ทางโน้นก็เต็ม อืม
นี่ตรงนี้ก็มีนี่
เอายาบินของเจ้ายังยังไกล ตะกร้าใหญ่อุ้ยนี่นี่เกือบเตะเกือบเตน <laughs> เกือบเหยียบ
เรา เออ
นี่
โอ
สวยไห้มแม่ตรงนี้ตรงนี้ต้รงนี้
ยพี่น้องเอ ย
สวยมากเลย
โอ้ยดอกใหญ่ๆโอ้ยพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ยขอยมาปาดขาเลยเสียเวลา
คอยกับปลากันละค่ะ
นี่ <laughs> นี่ โอ้ลุงเรียนบอกว่าเยอะ
ตะกร้านี่ยังว่างผิดเน้น
ใส่ใส่ใส่ นี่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  ตรงนี้นี่ทุกท่านตรงนี้อุ้ย
อู้นี่ไหม ทำเลยเปียทำนู่นนี่ไหม
สวยๆเลยใช่ดอกกำลังสวย
อืมน้ำก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ยขออภัยด้วยแม่แม่กล้อง
โอ้ ยจออะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเลยเดี๋ยว
แต่เดี๋ยว ลุงบอกว่ามันเยอะมาก
อู้ยมีมองไปเต็มเลยครับนี่
เลย
อุ้ยก็ไปเลยถึงเสียจีพีเลย
โอ้ยลุงก็อย่าเพิ่งเก็บตรงนี้ก่อน
ตาจะเปียเต้เลยเลย
อืม ดูว่าตรงนี้ดูว่า
แม่แม่เอ้ยเข้าป่าหมกน้ำเกี่ยวมือขาด
อืมเออ
มาคนมันที่แหละคนมัน
อืม
คนขมานเฮ็ดอีนี่หมานน้ำ
อืม อ
เออจากวันนี้เรื่องคืวามเชื่อแล้วมือจุ่มเนี่ย
ม เออ
ไอ้ไอ้สั่งโน่น
เอายาบินเจ้าเก็บตรงนี้ไป นู่นนี่นี่นี่
นี่เด้เต็มอยู่นี่โอ้ยโอ้ย
ดอกสวยๆเต็มเลยทั้งใน
แม่แม่เอ้ยมาเด้อเก็บเห็ด
โอ้ย
ทักเลยทักเลย
กล้องก็ไม่ได้โฟกัสเด้อพี่น้องเอ้ย
เออ จะไม่แต่มือนี่เห็นบ่เอ้า
มือก็อยากเก็บเห็ด
เอานี่มามามา
เออนี่
เนี่ย
เออแต่ไม่แต่มือยังพันหมดเลยครับนี่
โอ้โห ยังไม่หมด
โอ้หนูหกเฮียเก็บได้วะ
โอ้ ของข่อยก็สิเต็มกระตาแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ของอีเรื่องตัวตั้งทีได้นี่
โอ้ย
ตะเลยตะเลย
เดี๋ยวถิ่มกระเป๋าก่อนว่างกระเป๋าก่อนไม่ได้ถิ่มได้ว่างกระเป๋าก่อน เดี๋ยวไปดูทางนู้นให้นะคะ
กี่กี่โมงกี่
มุมนี้นะ
นี่นี่กระดูกกันเลยเออ
ตรงนี้เหรอ
เออกี่โมงกี่ อันที่นี่เชื่อจะเชื่อด้วย เออเออ
เขาเรียกอยู่
ไหน
นี่
ไม่มา ว่าแต่ไปติดอยู่ในป่าดงดิบ
ไหนมุมนี้ไม่มี
ฮะ เฮ้มุมกี่ดิ
โอ้หักอีก
ถ้าเหยียบแล้วบ่
เออนี่เห็นไหม
โอ้นุ่น โอ้มาอยู่ทางนู้นลุง
เฮ้ยเฮ้ยกูมุมกี่ นี่กันก็
โอ้ยเนาะ
ทางนี้ไม่มีไปไปเอาทางนู้นก่อน
คนคือพอเตียง
คิดถึงย่าสำลีได้เนาะก็อยากมาจน
เออ อยากมา เฮ้ยพรุ่งนี้มา
เห็นชุดนี้ด้วยโอ้
พรุ่งนี้ก็จะเยอะเหมือนเดิมแหละ
โอ้ ยคนอยากมา
พรุ่งนี้คนอยากมาเยอะ
เดี๋ยวใช้โรงเรียนพานายด้วยว่าดีอยากโรงเรียนด้วยดิ
ทิ้งนาได้ทีนี้พรุ่งนี้
ฮะ
นี่ นี่ตรงนี้นะนี่
เออ
หนึ่งดอก
ตีเลย เดี๋ยวจะพาได้ครับในห้องนี้ที่นี่
อืม
ตั้งแน่
อุ้ยนางฮอนไหมสิ เชื่อฮอนกับเชื่อเลยดิ ขึ้น
นี่ดอกสวยๆค่ะชอบแบบนี้นี่ชอบดอกประมาณนี้สวยนี่ค่ะ
อืมขึ้น
ทางมาหาลุงเลนถึงที่เลยทีนี้
นี่ดูดู
แน่ๆเอ้ย
นี่
นี่เอ้ยเดี๋ยวเอากระเป๋าค่อยมาด้วย
เออ
ว้ายไม่ได้เอามาแล้ว
ขึ้นนี่ฮอน เออ
นี่เต็มตะกร้าตาแล้ว เต็มกระตาแล้วพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวมือเธอเลยนี่เห็นไหม
เวลาติดเล่นกับงานเข้ากันเถอะจะละ
เดี๋ยวมือเธอแล้วก็ว่าจะลืมไปแล้วไง
เออพรุ่งนี้ลุงเรียนงานเข้า
โรงเรียนว่าไม่ว่าง ว่าที่จบมาเบิ้งมาเปรียวดิ
เออเขาก็ว่าพ่อใหญ่เล่นสิไปคือบ่เอิ้น
ว่าที่จบลองเบิ้งก่อนมาเที่ยว
บัดยามพาเข้ามาเด้อบัดทีนี้มัน
เดี๋ยวนี่
บ่ออกเด้บ่มี นี่
นี่ดอกเล็กๆ
อืม
จะได้เต็ม
ตูมๆเออ ขี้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 
จะได้เต็มตะกร้าทุกคนแล้วนะคะตอนนี้
นี่เต็มนี่ก็มันเด้นี่เต็มตัวนี้
อืม
เดี๋ยวไปหาช่วยกันไปเต็มพอดีแหละ
อืม เต็มทุกคน
โอ้โอ้กระดอกกันอะไรโอ้
อืม
มาก็ไม่เสียค่า เอาเสียเวลาคุ้มค่า
ใช่ให้เต็มตะกร้ากลับบ้านก็
คนกากบ้านคน
ครั้งแรกนะคะครั้งแรกครั้งแรกมาเก็บเห็ด
โอเค ดูยาบิน เป็นยังไงครั้งแรก
โอ้ดีใจค่ะได้เจอแบบนี้
อู้นี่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 
คน ชาวว่าโอ้
นั่นแหละเห็นอยู่บอกนะ
เห็นหลายแท้
อู้นี่นี่ครั้งแรกยาบินบอกว่าเคยอยู่แต่กทม
เป็นเด็กเทพ
เป็นเด็กเทพไม่เคยมาเก็บเห็ดแบบนี้นะคะเป็นครั้งแรก
โอ้ ปานหมดเลย
ส่วนเรานี่มาสองสามปีแล้ว
ตรงนี้ ถือนะ
ยังยังไม่เต็มตะกร้าโอ้
โอ้ยโอ้ย หาเบิ้งหาไปเรื่อยๆเลย
มันมีแล้วแหละแถวนี้เยอะแยะแหละถ้างั้นถ้ามันเห็นแล้ว
อืมไปหาไป หาไปเรื่อยเป็นเยี่ยมต้องใจร้อนไปเช็คเรื่องนี้นี่
โอ้ โอ้
ไปตรงนี้ที่
ตุ่มตุ่มเสียงตุ่มตุ่มเด้อ
เออพับเพียบแล้วนะคะตอนนี้
นี่ที่นี่
ตอนนี้นั่งพับเพียบแล้ว พับเพียบเก็บเห็ด
นี่คือที่เดียว ใครก็ได้ที่เราเนี่ย
โอ้ยกระเป๋าค่อยอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนั้นอยู่ใกล้ๆนี่แหละ
<laughs> ไม่ไม่เอาเดี๋ยวขอ
ไม่ใช่ที่ไหน
เก็บต่อนะคะเดี๋ยวค่อยดูตอนจบว่าจะได้เยอะกันขนาดไหนนะคะ
ประสบความสำเร็จในการหาเห็ด
หลังจากเราออกจากป่ามาแล้วนะคะแม่แม่ทุกท่านทุกคนนี่ หนึ่งตะกร้าหนึ่งเข่งสินี่หนึ่งเข่ง
หนึ่งเข่ง
สองตะกร้า สาม สี่นะคะ
สี่
โอ้โหมากันสามคนแต่ลุงเลนคนเดียวสอง
ของลุงเรนเขาได้สอง
ลุงเลนมาก่อนเพราะว่า
สองมาคนเดียวมา
เขามา
ลุงเลนมา
แต่เช้า
ก่อน
ก่อน เราก็เลยได้สายจากลุงเลนก็เลยตามมาตามมา
คนนำทีมงานมาก่อน ทุกอย่าง เอ๊ะทุกตรงนี้
อืม
อืม สวยๆมากนะคะ
อืม
แค่ไหน
ใครอยากมาเก็บพรุ่งนี้เด้อโอ้ยแน่แน่
เนี่ยเนี่ยรถนี่ คนนี้บ่ไม่มีหรอก
บามูรังตู้แน่แน่ก็เจิมตู้แล้ว
นี่แต่ควันพาชอบแบบขนาดนี้นะคะรุ่นนี้นี่อร่อยนี่ มันกำลังแบบกรึบกรึบ เนาะนี่
กำลังกรุบกรุบ
กรุบกรุบกรุบกรับเลย ดูขาวันนี้อุ้ยสวยๆเลยของลุงเรนตัวนั้นน่ะนั่นดอกนั้นสวยย่านะเออ นั่นเลย
คลิปแรกก็ดี
เขาไม่เห็น
ไม่มีใครเห็น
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 อีกกัดกูอีกเด็กกัดเด็กให้ได้ยังมีกัดกูอีก
โอ
ไม่มีใครเห็น
้ โอ้ดอกสวย
ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครรู้
ดอกสวยมาก โอ้ถ้าฝนตกคืนนี้อีกมันจะออกอยู่เลยเนาะ
ใช่แต่คนจะเต็มป่ามากกว่านี้
เออวันนี้วันนี้ดีหน่อยที่เรามาแบบช่วงเช้าเช้าคน
เรามาก่อนเนี่ยคนกำลังมาเยอะเลย
คนยังไม่เยอะค่ะ
กองโซเดมาก่อนนี้เลยกองโซเดมาก่อนนี้เลย
กองสอดแนมมา
เนี่ยวิ่งจากทุ่งนามาเลยนะ
เราลงเนี่ยมาจากทุ่งนาค่ะ
เนี่ยดำนามาจากดำนา
ชุดดำนานะคะนี่ มาหาเห็ดก่อนบอกว่านาไว้ก่อนเด้อ
นาทำมันไหนก็ได้
โข อืม โอ้
แต่เห็ดมัน
มันแรงอยู่ค่ะนี่
แต่เห็ดมันรอไม่ได้นะคะเห็ด
ถ้ามันไม่แรงเนี่ยเห็ดจะออกเยอะกว่านี้ตรงนี้จะเข้าระบบลุงนี่
เข้าไปเมื่อกี้เดี๋ยวก็ได้มาห้าดอกเดี๋ยว
เหรอ
อยู่นานไม่ได้นะ ติดเลนจะว่าโอ้ เห็นของเขาสวยก็คิดเอาของเขามาเรื่อยๆ
นี่เธอคอยดูเด้อเจ้าคอยดูเวลาไปถึงบ้านเด้อ คนเขาจะเห็นแบบว่าโอ้โหพรุ่งนี้พาไปดอยมันไม่มีให้เก็บแล้วเนาะมันไม่ออกแล้วนี่เนาะ
อืม
มันแห้งๆไงไม่รู้
เยอะครับ
ไม่มานะคะใครพามาก็ไม่มานี้มาทดลอง
ไม่มาแล้ว <laughs>
ไม่มาแล้วนะคะ
นี้มาโอ้
ได้
เก็บเห็ด
ย
ฮะได้เต็มที่แล้วใช่ไหม
ไม่ได้หรอกคนเยอะแล้ว
ว่าวันนี้ได้เต็มที่แล้วเนาะ
ใช่
กินกิน
ขอแค่หนึ่งครั้งพอ
กินทั้งปี อืมอ่ะเราจะกลับยังไงตอนนี้ลุงเรนกำลัง <laughs> มัดตะกร้าอยู่ไว้หน้ารถลุงแล้วก็เอาใบยูคาคลุมไว้ลุง
ของเราไม่ไว้หน้ารถบ่
ขัดขัดไว้น่ะ ตะแกรงเรามันเล็ก
ของเราก็ใส่ได้เคยใส่ไปวัดนะตะแกรงนั่นนะ
ตะแกรงนั้นมันเล็กนะไม่เหมือนตะแกรงรุ่นนี้นะ
อ่ายำห้า
อืมยามาฮ่าตะแกรงมันเล็กมาก
คิดไว้
เออแล้วก็เสียดเสียดดอยลุงไม่เสียดไม้ทางโน้นทางนี้น่ะ
เรามาทำอะไรที่นี่
<laughs> ดีนะตาเสือไม่มาด้วยตาเสือมาด้วย อาจจะพาตาเสือมาด้วยนะ
ทำไมมา
ยาสำลีก็อยากมาแล้วเมื่อเช้านี่
อยากมาเว้ย
มาเก็บเห็นเยอะเด้เห็นโรงเรียนว่าเยอะอยากมาเลยเนาะ
อยากเขานะ
อืมอยากมาอยู่
เห็นปู่มาว่าเออมาอะไรเยอะมากินเด้อเขาว่า
อยู่ไม่ได้เลยออกจากทุ่ง
พอดีเลยครับ
อืม
นามาเลยค่ะ
พอดีเขามาก็แบ่งให้เขาไปเลย
ไหนของลุงเหมา
เอาก็แบ่งใส่ด้วยกันเนี่ยเมื่อกี้ก็กินด้วยกันเนาะ
เอ้ากี้ไม่รับรู้
<laughs> เออไม่
ไหนบอก
ก็อยู่ด้วยกันเนาะ
รับรู้ใช่ไหม
ฮะอยู่คนละบ้าน
โอ้ก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละ
อยู่คนละบ้านเนาะ
อยู่คนละบ้านนะนี่อยู่คนเดียวในป่า
อืม
เห็นทำกินข้าวอยู่บ้านปู่ทุกวันนั่นแหละ
ข้าวกับข้าวเขากินเนาะ
อ่ะเสร็จแล้วก็เตรียมตัวค่ะเอามัดดีๆเด้อ
เตรียมตัวกลับบ้านค่ะ
เตรียมตัวกลับบ้านวันนี้พอแล้วนะคะพรุ่งนี้ใครอยากมา
จะไปดำนาต่อ
พรุ่งนี้ถ้าฝนถ้าฝนตกคืนนี้มันจะขึ้นอยู่สายๆ ถ้ามันไม่ตกนี่มันไม่ขึ้นล็อกดูมันแห้งจนเนาะ
หืม
ดูมันแห้งๆยังไงไม่รู้
เป็นใช่รถ
ฮะ
เป็นใช่ปะ
อี พี นี้ก็ขอบคุณทุกท่านค่ะขอบคุณทุกกำลังใจ
หรือใช่โยมันจะไหวบ่
เจอกันใหม่อี
อะไรเรียกอะไรบ่
พีหน้านะคะ
นี่สัตว์เนี่ยรถเนี่ย เห็นใช่บ่
สวัสดีค่ะแม่ๆทุก
เนี่ย
เนี่ย
ท่านทุก
รถเนี่ยอยู่
เรียกอะไร
ค
อันวัน
อะไรอะไร
น
เรียกอะไร
เนี่ยอะไรบ่
อะไร
โอ้เนี่ยเด้เนี่ยเนี่ยติดเล่นเนี่ย
อืม
เดี๋ยวอะไรเนี่ยเอาตัวเนี่ย